เดินทางมาโดย ต้องขอบพระคุณท่านผู้ในการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะครับท่านอภิชาตินาเราได้นำรถโค้ช นำคณะจากเพจของเรามานะครับ วันนี้รถเรียนเดินทางมา
นะครับ ตรงนี้ต้องกราบเรียนว่าสถานที่ตรงนี้ต้องขอแนะนำนิดหนึ่ง เป็นสถานที่หนองนกเอี้ยงอยู่ในพื้นที่ดูแลของตำบล Don Chang เป็นพื้นที่หนึ่งร้อยไร่เศษนะครับเป็นพื้นน้ำครึ่งหนึ่งห้าสิบไร่แล้วก็เป็นพื้นป่าห้าสิบไร่แล้วก็ตอนนี้กำลังจะได้รับการบูรณะนะครับการปลูกนะครับเสริม ต้นไม้ที่หายไปบ้างแล้วก็การเจริญเติบโตงอกงามวันนี้คาดว่าคุณพลาบ้าน Don Chang ได้มี
ที่กรุงสต็อกโฮล์มระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่มีรัฐบาลของสวีเดนเป็นเจ้าภาพ โดยเรียกการประชุมนี้ว่าการประชุมสหประชาชาติเรื่องสิ่งแวดล้อมของโลกหรือ ยู เอ็น Conference on the Human Environment ทั้งนี้เพื่อความร่วมมือหาหนทางแก้ไขปัญหาสิ่งปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ประเทศต่างๆกำลังเผชิญอยู่และรัฐบาลประเทศต่างๆได้รับข้อตกลงไปจัดตั้งหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมขึ้นในประเทศของตน ดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงจุดเริ่มต้นของการร่วมมือจากความหลากหลายชาติในด้านสิ่งแวดล้อม องค์การสหประชาชาติจึงประกาศให้วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีคือวันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกประกอบกับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งท่านสายันผาน้อย ท่านรองผู้อำนวยการทุกท่าน ท่าน ผู้บริหารสถานศึกษาทุกโรงเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งทุกท่าน คณะครูนักเรียน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล Don Chang ท่านรองนายก ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล Don Chang ทุกท่าน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วย และพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ก่อนอื่นต้องขอแนะนำท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมโครงการปลูกต้นไม้เพื่อลดภาวะโลกร้อนในวันนี้ ท่านแรกท่าน ว่าที่สจอนุชาตั้งวานิชกพงศ์นะครับ ซึ่งเป็นอดีตสจเขตอำเภอเมืองเหตุที่บอกว่าว่าที่เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้เป็นอีก นะครับเลือกตั้งคราวหน้าก็คงจะได้เป็นอีกนะครับ ท่านที่สองท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นคุณ ปรัชญาผิวผางนะครับ และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติอันสูงส่งจากท่านว่าที่ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นคุณสุชาติไตรองค์ถาวร ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเขตอำเภอเมืองเช่นเดียวกัน ท่านผู้ช่วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นคุณ Songkiat Buapa กันทำกิจกรรมดีๆนะครับวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นและ องค์การบริหารส่วนตำบล Don Chang ร่วมทั้ง รวมทั้งพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สม
กระพงเป็นสิริมงคลที่จะนำไปปลูกบริเวณของสวนป่าตำบล Don Chang ของพวกเรานะครับ ตอนนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล Don Chang ครับท่านสิริพงษ์ทองศรีครับรับกล้าไม้จากท่าน ประธานครับ
เอาจุ่มเข้าไปใกล้ๆนะครับ
ครับเชิญครับนำกล้าไม้ท่าน กำนันตำบล Don Chang ครับท่านทองแดงอุ่นผางครับ นะครับท่านทองแดงอุ่นผางตำบล Don Chang มีแต่คนหล่อๆนะครับ นี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้าน Don Chang นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้าน Don Chang นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้าน Don Chang ท่านบดลจำปาท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สองครับ นะครับบ้านป่าเหลื่อมครับ ครับ บ้านป่าสังครับตัวแทนนะครับตัวแทนของเพื่อนพี่น้องของพวกเราชายแต่ละบ้านครับ ผู้ใหญ่บ้านใหม่ป้ายแดงล่าสุดครับ ใหม่ป้ายแดงล่าสุดบ้านหัวบึงครับนะครับรับกล้าไม้จากท่านผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งท่านสายันผาน้อยครับตัวแทนของบ้านหัวสะครับ ท่านอบตนะครับ ครับรับกล้าไม้นะครับเป็นสิริมงคลของบ้านของเราของตำบลของเรานะครับ ท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านดอนเจนางครับพ่อสง่าครับรับเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราเลยก่อนที่ทำพิธีปลูกนะครับบ้านนิคมครับหมู่แปดครับ <laughs> ครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับชาวตำบล Don Chang สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองเป็นทั้งสี่หลังห้องมีแต่แนวซุ่มแนวเย็นแดดแดดนอกกระบดนะครับฝนสิตกเขาต้องกันนะครับดูแล้วไม่ต่างกันนะครับ